สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผมอาร์ตบ้องไผ่ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Honda CB650F ปี 16 นะครับผมเป็นโครงขาว คันนี้ก็เป็น limited อีกหนึ่งคันนะครับ ต่อจากโครงแดง เดี๋ยวเรามาชมรอบคันกันเลยดีกว่า คันนี้เป็นสีดำคาดขาวนะครับ ไปเราไล่ของแต่งกันเลย อย่างแรกที่เราเห็นเลยเป็นชิลแต่งของ K2 Factory กาดหม้อน้ำของ Motoran กระจกปลายแฮนด์ของ Racing Power คันนี้นะครับ นี่เลยกันรอยถังกันลื่น ซ้ายขวากลาง คันนี้ได้เป็นท่อผ่ามานะครับ ท้ายเป็นท้ายเดิมนะครับผมคันนี้ยางหน้ายางหลังแน่นๆเลยครับ ดอกยางยังเต็มๆอยู่เลยคันนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามา ดูเลขไมล์กัน เลขไมล์คันนี้อยู่ 38,000 นะครับผมเลขไมล์ก็กำกึ่งๆระหว่าง กลางไปเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อผ่ากันเลยของ Honda จะเป็นยังไง เสียงก็จะเดินนุ่มๆหน่อยนะครับผมคันนี้ เสียงก็จะออกแนวผู้ดีผู้ดี รายละเอียดเจ้าคันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับท่านใดสนใจติดต่อรถ ติดต่อได้ทางเพจ RR superbike หรือว่าเซลล์ที่ขายอยู่ตามออนไลน์ตาม Marketplace ตามกลุ่มได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ผมอาร์ตบ้องไผ่ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ